ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะนุ่นมาอยู่กับพี่วันนะคะพี่วันเป็นเชฟของทางร้านดีบุก้าค่ะสวัสดีค่ะพี่วันสวัสดีค่ะวันนี้ค่ะพี่วันนุ่นพาคุณผู้ชมมาชมเมนูอาหารแนะนำของทางร้านค่ะไม่ทราบว่าพี่วันจะสาธิตเมนูอะไรให้คุณผู้ชมได้ชมกันคะ
สวัสดีค่ะ สปาเกตตี้กะปิหมูฮ้องจ้ะ
สปาเกตตี้กะปิหมูฮ้องค่ะคุณผู้ชมแต่ก่อนอื่นนะคะนุ่นอยากให้พี่วันแนะนำวัตถุดิบในการทำก่อนเลยค่ะ
มีเส้นสปาจ้ะ
เส้นสปาเกตตี้นะคะ
แล้วก็ หมูฮ้อง
หมูฮ้องค่ะ
หอมแดง
หอมแดงค่ะ
พริกสด
พริกสดนะคะ
แล้วก็มะนาว
ค่ะ
ผักชี
ค่ะ
ไข่ต้มยางมะตูม
ค่ะต้องเป็นยางมะตูมเท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วก็กุ้งแห้งป่น
กุ้งแห้งป่นนะคะ
และกะปิสูตรทางร้าน
ร้านอื่นมีไหมคะ
ไม่มีจ้ะ
แน่นอนไม่มีแน่นอนนะคะค่ะโอเคค่ะ
จ้ะไม่มีจ้ะ แล้วก็น้ำมันสำหรับผัดจ้ะ
ค่ะเดี๋ยวนุ่นจะให้พี่วันนะคะสาธิตการทำให้คุณผู้ชมได้ชมกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะพี่วัน
เอาน้ำมันใส่จ้ะ
ค่ะตอนนี้เราต้องเอาต้องรอกระทะร้อนนิดนึงไหมคะ
ร้อนแล้วจ้ะ
อ่ะ เราเอาน้ำมันใส่เข้าไปในกระทะก่อนเลยนะคะคุณผู้ชม หมูฮ้องหมูฮ้องนี่เป็นสูตรพิเศษของทางร้านเลยใช่ไหมคะ
หมูฮ้องเลยจ้ะ ใช่จ้ะ
แล้วหมูฮ้องนี่เราเราเราต้องไปเอาไป
เอาไปขยี้กับกะปิจ้ะ
ขยี้กับกะปินะคะแล้วใช้เวลาในการทำหมูฮ้องนี่นานไหมคะพี่วัน
ประมาณ ห้าชั่วโมงจ้ะ
ห้าชั่วโมงนะคะก็จะได้สูตรเด็ดเป็นหมูฮ้องของทางร้าน
จ้ะ ของทางร้านจ้ะ
นะคะค่ะเราใส่หมูฮ้องเข้าไปนะคะแล้วตามด้วยกะปินะคะกะปิก็เหมือนเดิมค่ะพี่วันบอกแล้วว่าเป็นกะปิสูตรของทางร้านนะคะ
แล้วก็เอากะปิ จ้ะ จ้ะ เป็นสูตรทางร้านจ้ะ แล้วผัดให้เข้ากัน
ค่ะตอนนี้เราเอากะปิของสูตรทางร้านพร้อมกับหมูฮ้องนะคะผัดเข้าด้วยกันนะคะคุณผู้ชมนะคะ
จ้ะ เริ่มจะหอมก็ใส่เส้นสปาจ้ะ
ค่ะหลังจากที่เราผัดเข้ากันแล้วนะคะพี่วันก็จะเอาสปาเกตตี้นะคะใส่ลงไปนะคะสปาเกตตี้นี้เราต้มนานไหมคะ
ประมาณห้าห้านาทีถึงสิบนาทีจ้ะ
ห้าถึงสิบ นาทีนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าเราต้มนานจนเกินไปอาจจะทำให้เส้นสปาเกตตี้
จ้ะ
เละได้ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่จ้ะ
ตอนนี้เราผัดกันนะคะ
โดยไม่ต้องปรุงอะไรเลยจ้ะ
ค่ะอันนี้เราไม่ต้องไม่ต้องปรุงอะไรเลย
เพราะว่า เราปรุงมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่เราปรุงกัน
แค่เติมน้ำมานิดหน่อย
ค่ะ
ให้ฉ่ำๆ
อืมคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าตอนนี้กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะนะคะ พี่วันบอกว่าเราไม่ต้องปรุงอะไรลงไปแล้วนะคะเพราะว่าเราได้ปรุงไปในหมูฮ้องเรียบร้อยแล้วเพียงแต่เอาหมูฮ้องมาผัดกับสปาเกตตี้ให้เข้ากันนะคะตอนนี้นะ
จ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะ เนี่ยอันนี้เป็นอันเสร็จแล้วจ้ะ
เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ
จ้ะ
เราผัดให้เข้าเป็นอันเสร็จเดี๋ยวพี่วันค่ะ
เสร็จแล้วเราก็ตกแต่งในจาน
จะตก ค่ะเดี๋ยวพี่วันจะตกแต่งในจานให้
ต่อจ้ะ
คุณผู้ชมได้ชมนะคะ อืม สปาเกตตี้นะคะ สปาเกตตี้ผัดกะปิหมูฮ้องนะคะ นี่นะคะ จัดจานก่อนนะคะคุณผู้ชม สักครู่นะคะ พี่วันคะที่นี่เมนูนี้เป็นเมนูที่ลูกค้ามาต้องสั่งเลยใช่ไหมคะ
ต้องสั่งจ้ะ
อืมเป็นเมนูเด็ดของร้านเลย
เมนูเด็ด
ที่ใครมาแล้วต้องไม่ควร
ต้องไม่พลาดจ้ะ
ไม่พลาดนะคะ คุณผู้ชมคะ ถ้าใครที่มาแล้วต้องสั่งเมนูนี้เลยนะคะ เพราะเป็นเมนู
แล้วก็มีการตกแต่งกับ
ค่ะ ตอนนี้เราใส่กุ้ง
กุ้งแห้งโรยไปนิดหน่อยจ้ะ
กุ้งแห้งนะคะกุ้งแห้ง กุ้งแห้งป่นนะคะ
จ้ะ
ค่ะ โรยลงไปที่หน้านะคะ
แล้วก็
ตามด้วย
หอมแดงซอยจ้ะ
หอมแดงซอยนะคะ อืม แล้วก็
พริกซอยจ้ะ
พริกซอยนะคะ ใส่เข้าไปเนาะ พริกซอยค่ะ
แล้วก็มะนาวจ้ะ
มะนาวนะคะ ตอนนี้เราตกแต่งจานนะคะ ให้มีความน่ากินมากยิ่งขึ้นค่ะ
ขาดไม่ได้คือไข่ยางมะตูมนะจ๊ะ
ต้องเป็นยางมะตูมนะคะ ไม่งั้นจะไม่ไม่อร่อย
หยิบได้ไหม แล้วก็ตกแต่งด้วยผักชีหนึ่งต้นจ้ะ
ค่ะแล้วเราแต่งหน้าด้วยผักชีนิดนึงนะคะคุณผู้ชม เพิ่มความสวยงามของ เมนูจานนี้นะคะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะ เมนูแนะนำได้เสร็จแล้วค่ะ เป็นสปาเกตตี้ผัดกะปิหมูฮ้องนะคะ จะอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ